ไปแคมปิ้งนะครับไปอยู่ภาวะที่เฉลิมฉลองร่วมกับพระเจ้าเมื่อเราได้จากจากโลกนี้ไปนั่นคือสามเทศกาลซึ่งเป็นเทศกาลที่สะท้อนถึงความจริงที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ ในภาษากรีกนั้นเพนเทคอสแปลว่าห้าสิบก็คือเป็นเวลาห้าสิบวันหลังจากพระเยซูฟื้นคืนพระชนนะครับหลังจากพระเยซูได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์รออีกห้าสิบวันพระวิญญาณเสด็จมาแทนที่ พระเยซูได้เน้นบอกว่าเมื่อเรารู้จักพระเจ้าแล้วเราจะเป็นต้องรอคอยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนเพื่อให้เราเก็ตได้เพื่อให้เรามีมี power นะครับเหมือนมีกำลังได้ เหมือนพี่น้องซื้อรถมาแล้วเนี่ยจะต้องเติมน้ำอะไรครับ ต้องเติมน้ำมันก่อนใช่ไหมครับรถถึงจะขับเคลื่อนได้นะก็เป็นโมเดลเดียวกันนะครับคำว่าเทศกาลหรือ feast นะครับซึ่งภาษาเดิมแปลว่าการนัดหมายนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า appointment เทศกาลนั้นเป็นเหมือนการนัดหมาย ในภาษากรีกนะครับในภาษาฮีบรูได้ใช้คำว่า moed นะครับซึ่งแปลว่าการนัดหมายในที่นี้ความหมายเหมือนกับเป็นการนัดพบกัน นะครับเป็นการนัดมาเจอกันอีกภาพหนึ่งเหมือนเป็นการนัดมางานแต่งงาน พี่น้องมีใครแต่งงานแล้วมั้งครับยกมือสิครับ มีใครอยากแต่งงานไหมครับยกมือสิครับโอเคนะครับ เอ๊ะทำไมคนยกซ้ำกันสองครั้ง <laughs> แต่งงานแล้วแล้วก็อยากแต่งงานด้วยนะเป็นเหมือนภาพของการนัดหมายมางานแต่งงาน เพราะนั้นเทศกาลนั้นเป็นภาเป็นภาระเป็นภาวะเหมือนกับว่าเรานั้นเป็นการเตรียมตัวเป็นการซ้อมก่อนเทศกาลมาในงานปัสกาเทศกาลมาในงานคริสต์มาส เทศกาลมาในงานอีสเตอร์ นะครับหรือคนไทยเราก็มีเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมครับมีสงกรานต์มีลอยกระทง นู่นนี่มากมายพระคัมภีร์นะมีเทศกาล ปัสกานะครับเทศกาล เพนเทคอสต์ เป็นเหมือนกับเป็นภาพที่บอกว่าเหมือนกับเลงว่าวันหนึ่งเราจะมีการนัดหมายที่แท้จริง วันหนึ่งเราจะมีการนัดหมายที่แท้จริงกับพระเจ้าที่จะมาพบเราในชีวิตนี้นั่นเองนะครับ ได้พูดถึงว่าเป็นเหมือนกับเจ้าสาวพระเยซูทรงมองพระองค์ว่าเป็นเหมือนเจ้าบ่าวแล้วจะมารับเจ้าสาว ดังนั้นเมื่อเราเข้าสู่เทศกาลเพนเทคอสต์อย่างดีเลิศเราก็เหมือนกับเป็นการซ้อมเพื่อเตรียมสู่งานแต่งงานจริงๆวันหนึ่งพระเยซูจะมารับเราพี่น้องดีใจไหมครับพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าพระเยซูจะมารับเราเป็นเหมือนกับเจ้าบ่าวมารับเจ้าสาวของพระองค์ พี่น้องที่เป็นสุภาพสตรีก็คงสบายมาก สุภาพบุรุษก็ทำใจยากนิดหนึ่ง <laughs> ว่าเราต้องเป็นเจ้าสาวหรือนี่แต่ภาพนั้นคงไม่ได้เหมือนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายแต่เป็นภาพที่เป็นความผูกพันว่าพระเยซูเป็นเหมือนกับพระเจ้าเหมือนเจ้าบ่าวที่จะมารับเราในวันที่โลกนี้ได้สิ้นสุดไปนะครับดังนั้น เหตุการณ์เหตุการณ์ครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่ได้บอกถึงเช่นในพระธรรมโยเอลบทที่สองข้อยี่สิบแปดบอกว่าต่อมาภายหลังจะเป็นอย่างนี้คือเราจะเทพระวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทั้งปวงทั้งบุตรชายบุตรหญิงของเจ้าทั้งหลายจะเผยวจนะคนชราเจ้าจะฝันและคนหนุ่มเจ้าจะเห็นนิมิต พี่น้องมีใครเริ่มชอบฝันบ้างไหมครับ ฝันว่าพระเจ้ามาอย่างนู้นอย่างนี้นะพระเจ้ามาเข้าฝัน นะครับพระคัมภีร์บอกว่า คนชราจะฝันนะครับดังนั้นคนหนุ่มจะเห็นนิมิตนะฮะดังนั้นในวาระสุดท้ายพระเจ้าก็จะมาปรากฏกับเราในหลายรูปแบบมาทางความฝันมาทางนิมิตมาทางภาพจินตนาการมาทางไอเดียต่างๆบางคนสงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้าจะตรัสกับเราอย่างไร เป็นนะครับพระเจ้าตรัสกับเราทางความฝันได้ พระเจ้าทรงตรัสกับเราทางนิมิตได้ พระองค์ทรงพูดกับเราทางไอเดียได้ เป็นน้องคงเคยเกิดการปิ้งไอเดียใช่ไหมครับไอเดียบางอย่างมาจากที่เราไปฟังสัมมนามา ไอเดียบางอย่างมาจากการคิดของเราเอง แต่ไอเดียบางอย่างสามารถจะมาจากพระเจ้าได้ พระองค์สามารถจะให้ไอเดียเราแต่ละวันได้ นะครับประสบการณ์ตัวเองพระเจ้าทรงให้ไอเดียหลากหลายอย่างมากมาย นะครับเช่นเมื่อคืนนี้ได้เมื่อเมื่อวานนี้ได้ได้ตรวจงานของน้องที่ส่งมาเรื่องโครงการ Dance แน่นะฮะโครงการ ดิออ Dance นะฮะโครงการที่เราอยากจะจัดให้ นักเรียนหรือว่าวัยรุ่นนะครับปัจจุบันนี้มีการกิจกรรมที่ มีความสนใจ นะครับมีการ dance กัน แล้วก็น้องก็ส่งโครงการมาอยู่เจ็ดแผ่นมั้ง อ่านซะมึนไปเลยนะครับคือปัญหาคือเราต้องคอมเมนต์กลับ พี่น้องยากมากนะคือเขาคิดมาดีแล้วไงเราจะเราจะต่อยอดยังไงดีนะผมก็คิดหนักเลยก็ อธิษฐานขอพระเจ้าให้ไอเดีย ว่าขอพระเจ้าเมตตาที่สามารถจะให้ไอเดียกลุ่มน้องๆที่เขาจัดโครงการเป็นเหมือน dance competition หรือว่าการแข่งขันเรื่องการเต้น cover ว่าสามารถจะต่อยอดยังไงดี ก็ไป search หาทั้งโลกเลยครับ dance cover competition dance for society dance อย่างนู้นอย่างนี้ นะครับยิ่ง search หาก็ยิ่งพี่น้องว่ามึนไหมครับ มึนพะยะค่ะนะครับมึนไปเลยเพราะไอเดียมันหลากหลายมากปรากฏในขณะนั้นก็มี ไอเดียเข้ามาปื๊ดเข้ามาเลยครับคำว่า street dance โอ้โห street dance เต้นกลางถนนไม่ใช่นะฮะคือจัดจัดโซนนิ่งให้เป็น street dance เพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องการจะต่อเยอะเราไม่ต้องการจะไปไปตามหลังใครใช่ไหมครับโครงการต่างเราต้องการจะต่อยอด ถ้าเขาทำมาแล้วเราต้องการทำให้ดีขึ้น ถ้าเขาทำมาแบบนี้เราต้องการทำเพิ่มขึ้น ถ้าเราไปทำอย่างที่เขาทำมาก่อนมันก็ตามหลังเขามันก็ไม่มีความน่าสนใจ แต่สิ่งที่ยังไม่ค่อยเห็นก็คือก็คือ street dance เข้ามาปุ๊บผมก็ค้นหาอ๋อใช่แล้วผมเคยไปงานงานเอ่อ street festival ที่สวนลุมพินีนะครับจัดโดยบริษัท Workpoint ที่เอาการแสดงแปลกๆทั่วโลกมาแสดงในจุดต่างๆในสวนลุมพินีนะการแสดง กระโดดไต่ผานะครับการแสดงกลแสดงจักรยานอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับก็เลยได้ไอเดียนี้ก็คอมเมนต์น้องเขากลับไปได้ว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เป็นไปได้ไหมเราหาเราหาสักที่หนึ่งในถนนดีไหมแล้วก็จัด street dance เชิญนัก dance cover ทั้งหลายแหล่มารวมกันได้สัก สิบยี่สิบ ทีมแล้วก็ไม่ต้องแข่งขันก็ได้เพราะการแข่งขันก็มีอยู่แล้วแล้วก็หาการแสดงแปลกๆมามาร่วมกันสัก สิบยี่สิบ การแสดงแล้วก็เปิดเป็น Street Dance Festival ไปเลยเป็นนั้นว่าดีไหมครับ นี่คือตัวอย่างไอเดียซึ่งแน่นอนเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนแต่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าเมื่อเรารับพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาพระเจ้าสามารถให้ไอเดียเราได้เอเมนไหมครับ ให้ไอเดียเราในการกากบาท ในห้องสอบได้ <laughs> ว่าจะกาข้อไหนดีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะนั่นก็